กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับเกม Lucky Neko นะฮะคุณผู้ชมนะ แล้ววันนี้มาพบกับ Lucky Neko ที่ bet ทีละ ยี่สิบ นะครับ เริ่มที่ทุน หนึ่งพัน นะครับผม มาไปชมกันเลย อ่าคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม จะมี free game ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โหอ้าวมาจริงๆด้วย แม่ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะฮะคุณผู้ชม free game ก็มาซะแล้ว อ้าวไหลหน่อยสิอ่าน้องแมวมา เอาแมวเพียบเลย คูณสิบแล้วนะครับเนี่ย คูณสิบหก แต่ยังไม่ไหลเลยนะ แม่ยังไม่ออกเลยนะ คูณสิบแปดแล้วแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้น โอ้โหคูณยี่สิบสองแล้วคุณผู้ชม แม่ฟรีเกมนี้เหมือนจะเกลือนะฮะ เอาคูณยี่สิบสองเป็นสี่ร้อยกว่า โอ้โหมาไม้สุดท้ายนะครับคุณผู้ชม ได้ไปสี่ร้อยกว่ากันเลยนะฮะ bet ยี่สิบเหมือนจะน้อยไปนะคุณผู้ชมนะ โอเคมาเรามาเพิ่ม bet กันหน่อยดีกว่าเนาะ สักเท่าไหร่ดีคุณผู้ชมสี่สิบแล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดเทอร์โบด้วยนะฮะไป อ่า เอาไหลมาอีกแล้วคูณหกกันเลยทีเดียว เอามาอีกน้องแมวมา วายต่ออีกโอ้โหไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม เจ็ดร้อยยี่สิบกันเลยนะฮะ ไป เอาเลขสิบมาใหญ่ขนาดนี้ เอาน้องแมวมาอีก ตัวเคมา โอ้โหวายใหญ่เลยคราวนี้ มาอีกคูณสี่ โอ้โหวายมาอีกแล้ว แม่ไหลไม่หยุดเลยนะคุณผู้ชมพอจะไหลก็ไหลไม่หยุดเลยนะ เอามีวายมาอีกคูณสี่กันเลยทีเดียวโอ้โหสวยงามคุณผู้ชมครับ เอาคูณอีกสี่ไปร้อยหกสิบนะ โอ้โหแตกใหญ่กันเลยนะเกือบหนึ่งพันเลยนะ คุณผู้ชมสุดยอดมากๆนะฮะ ไป คูณสองสี่ร้อยแปด โอ้โหไหลไม่หยุดจริงๆครับพร Lucky Neko นะฮะผม ไม่ได้เล่นนานเนาะกลับมาเล่นกันหน่อย แม่ แอดก็เห็นในกลุ่มนะครับมี ยูทแตกหลายคนจากเกมนี้ก็เลยกลับมาลองเล่นดูนะฮะโอ้โหมาอีกแล้วเต็มหน้ากระดานกันเลยทีเดียว แม่ bet ต้องเพิ่มนะฮะจังหวะนี้ bet ต้องเพิ่มนะฮะ ไป เอามี scatter เลย โอ้โห free game ทันทีเพิ่ม bet เป็นหนึ่งร้อยนะฮะ อ่า มีน้องแมวน้อยเนี่ย เอามีน้องแมวมาแล้วคุณผู้ชมคูณสี่กันเลย ป้ายอ่าคูณสี่อีกแล้ว เอาซูชิเต็มเต็มคูณหกกันเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห สองพันกว่ากันเลยนะครับผมแม่ สุดยอดมากๆน้องแมวของเรานะฮะ แมวนำโชคนะครับผมคูณแปดแล้ว อ่าคูณสิบสองกันเลย คูณเยอะแต่ถ้าเกิดไม่ไหลก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะเอามีพัดมามีเจขนาดนี้คูณสิบหก โอเคเลยฮะไม่แย่เลย สุดท้ายแล้ว แม่ไม่ไหลเลยนะฮะ ถือว่าไม่แย่นะคุณผู้ชม ได้มาอีก สามพัน กว่าเลยนะ เอา ตีกลองกันหน่อยไหมเล่า โอ้โหได้อีกหกร้อยนะฮะ อ่า ปึ๊บโอ้โหยังไงโอ้โห ยังไงต่อโอ้โหไหลไม่หยุดแล้วจังหวะนี้ มีวายมาอีก ข้าวปั้นอีก โอ้โหคุณผู้ชม สุดยอดมากๆ โอ้โหคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะทุน หนึ่งพัน นะครับได้ขึ้นมา หนึ่งหมื่น นะกำไรมา เก้าพัน เลยนะครับคุณผู้ชมภายในเวลาแค่ห้านาทีนะ Lucky Neko ยังปังเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวก่อนดีกว่านะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะสำหรับกลุ่มที่แอดอยู่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ